จะเป็นยังไงเมื่อโสเภณีสาวได้เจอรักแท้ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสปอยหนังโรแมนติกดราม่าเรื่อง Redeeming Love หนังปี สองพันยี่สิบสอง นำแสดงโดยอบิเกลโคเวน ทอมลูอิส และอีริกเดน ถ้าพร้อมแล้วก็ขอเชิญรับชม และรับฟังกันได้เลยครับณ แพราไดซ์ แคลิฟอร์เนีย ปี หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ ขณะนักขุดทองกำลังเข้าคิว รอมีอะไรอะไรกับแองเจิล โสเภณีชื่อดัง แม่เราก็จับฉลากชายผู้โชคดีคนสุดท้ายขึ้นมา ทำให้บรรดาชายที่โชคร้ายเซ็งกันไปตามๆกัน ขณะแองเจิลรอรับแขกด้วยสีหน้าหม่นหมอง ก็คิดถึงตอนเด็กที่ไม่เคยเจอพ่อมาก่อน จึงดีใจที่พ่อจะมาหา แต่พอพ่อเห็นเธอก็ขอคุยกับแม่ตามลำพัง เธอเลยแอบฟังจนได้รู้ว่าแม่เป็นเมียน้อย และพ่อสั่งให้แม่ไปทำแท้ง เพราะพ่อมีภรรยากับลูกแล้ว แต่แม่ก็ขัดคำสั่งจนมีเธอ พ่อที่โกรธมากเลยทำลายแม่แล้วก็กลับไป ด้านไมเคิลหนุ่มชาวไร่ ก่อนจะเอาพืชผักไปขาย ก็เข้าไปอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า โดยขอให้พระเจ้าช่วยหาภรรยาให้เขาสักคน ที่ตลาด ขณะไมเคิลกำลังขนผัก ก็เห็นแองเจิล เลยมั่นใจว่าเธอคือผู้หญิงที่พระเจ้าประทานมาให้แต่พอรู้เธอเป็นโสเภณีก็ตกใจเล็กน้อย ด้านแองเจิลขณะผลักจากหน้าต่าง เพราะเบื่อไมเคิลมาจ้องมอง ก็คิดถึงอดีตที่พ่อไล่แม่กับเธอออกจากบ้าน แม่เลยต้องขายสมบัติเก่ากิน กระทั่งไม่เหลืออะไรจะขายอีก สุดท้ายเลยต้องขายตัว สุขภาพเลยเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ จนวันหนึ่งก็เสียชีวิตลง ทำให้เธอเสียใจ และเลิกเชื่อพระเจ้านับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ขณะแองเจิลกำลังเมาและไม่ยอมรับแขกเจ้าแมงดาก็เข้ามาซ้อมเธอ แม่เราจึงมาห้าม แต่ก็ไม่วายตบเธอ และสั่งให้รีบไปทำงาน หลังแองเจิลแอบเก็บผงทองที่พวกผู้ชายจ่ายไว้ส่วนหนึ่ง ไมเคิลก็เข้ามาหา โดยมาขอเธอแต่งงาน ทำให้เธอขำ เพราะสัปดาห์นี้มีคนมาขอเธอห้าคนแล้ว จึงอยากให้เขารีบทำให้เสร็จๆไป แต่เขาก็ยังไม่เลิกโน้มน้าวเธอ จนเธอเริ่มรำคาญ เธอเลยไล่เขากลับไป เพราะหมดเวลาพอดีต่อมา ไมเคิลก็มาหาแองเจิลอีกครั้ง ทำให้เธอสงสัยที่ทำไมเขาถึงโชคดีนัก จนได้รู้ว่าเขายัดเงินให้แม่เราเลยได้เข้ามาหาเธอ จากนั้นก็โน้มน้าวเธอเหมือนเดิม แต่เธอก็ไม่สนใจอยู่ดี ด้านไมเคิลเขาเหลือผงทองสำหรับไปหาแองเจิลได้อีกครั้ง เพื่อนเลยเตือนว่าสิ่งที่เขาทำอยู่นั้นมันไม่คุ้ม แล้วก็ไล่ให้เขากลับไป ขณะแองเจิลกำลังทานอาหาร สาวๆอีกโต๊ะก็แซะเธอพร้อมถามถึงไมเคิล เธอที่รำคาญเลยยกไมเคิลให้พวกนั้นไป ส่วนไมเคิลเมื่อมาหาแองเจิลสาวที่ขอเขาไว้กับแองเจิลก็พยายามจะชวนเขาไปหลับนอนทำให้เขาไม่พอใจเลยขึ้นไปหาแองเจิลทันทีเมื่อแองเจิลเห็นไมเคิลก็ทำท่ารำคาญเขาที่เสียใจเลยบอกเธอที่พรุ่งนี้เขาก็จะไม่อยู่แล้วและก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมเธอถึงไม่อยากเป็นอิสระแต่งงานไปอยู่กับเขาแต่เลือกที่จะเป็นโสเภณีเธอที่โมโหเลยต่อว่าเขาจนทั้งคู่ทะเลาะกันซึ่งเธอก็จำชื่อเขาไม่ได้เขาเลยบอกชื่อเธออีกครั้งจากนั้นก็จูบเธอเธอเลยจะมีอะไรอะไรกับเขาแต่เขาก็ปฏิเสธเพราะอยากรอจนกว่าการทำสิ่งนี้จะมีความหมายกับเธอเธอเลยรีบพูดที่เธอจะไม่มีวันรู้สึกอะไรเพราะเขาเป็นแค่ชาวไร่สกปรกสกปรกเท่านั้นทำให้เขาเสียใจเลยเดินจากเธอมาส่วนเธอพอมองตามเขาก็คิดถึงอดีตที่หลังจากแม่ตายชายที่คอยจัดหาลูกค้าให้แม่ก็พาเธอไปขายให้ซ่องที่บอสตันโสเภณีที่เห็นเธอยังเด็กเลยพยายามห้ามแต่หมอนั่นก็ไม่สนใจ ด้านชายคนนั้นขณะรอพบเจ้าของซ่องก็แอบหยิบบรั่นดีเจ้าของซ่องขึ้นมาดื่มทำให้ดุกเจ้าของซ่องที่กลับมาเห็นไม่พอใจเลยสั่งสมุนให้เก็บมันพร้อมบังคับให้แองเจิลดูซึ่งพอเห็นมันตายสนิทดุกก็เรียกแองเจิลมานั่งตักเพื่อถามชื่อแต่พอเห็นไม่ตอบเลยตั้งชื่อให้ว่าแองเจิลด้านแองเจิลเธอถูกดุกนำมาเป็นโสเภณีตั้งแต่อายุแปดขวบโสเภณีคนอื่นที่สงสารเลยพยายามกันพวกผู้ชายให้ยกเว้นแค่ดุกเท่านั้นที่ทุกคนช่วยไม่ได้จริงๆเธอเลยต้องรับใช้เขาซึ่งเธอก็ได้รับการสอนอ่านเขียนจากโสเภณีที่เจอกันครั้งแรกเลยรักหล่อนเหมือนกับแม่คนหนึ่งหลังแองเจิลเติบโตเธอก็กลายเป็นตัวท็อปของซ่องแล้ววันหนึ่งพ่อของเธอก็มาเที่ยวดุกเลยนำเสนอเธอซึ่งพ่อก็จำเธอไม่ได้จึงร่วมรักกับเธอแต่พอมารู้ภายหลังว่าเป็นลูกสาวตัวเองก็รับไม่ได้จึงยิงตัวตายส่วนดุกพอรู้เรื่องนี้ก็ให้สมุนไปตามแองเจิลแต่โสเภณีแม่ทูลหัวก็ช่วยให้แองเจิลหลบหนีไปแล้วดุกที่โกรธจัดเลยฆ่าแม่ทูลหัวทิ้ง ต่อมาแองเจิลก็ขึ้นเรือเพื่อหนีไปที่แคลิฟอร์เนียซึ่งระหว่างเดินทางพวกผู้ชายก็ให้ความสนใจเธอผู้หญิงที่อยู่ด้วยกันบนเรือเลยเสนอให้หาเงินด้วยการขายตัวเพราะก็ดีกว่าจะมาถูกข่มขืนฟรีเธอที่ไม่มีทางเลือกแล้วก็อยากได้เงินไปตั้งตัวจึงตอบตกลงทว่าพอลงจากเรือผู้หญิงพวกนั้นก็เข้ามาซ้อมเธอพร้อมกับขโมยเงินไป ปัจจุบันเมื่อเพื่อนเห็นแองเจิลไม่ลงไปทานข้าวก็ขึ้นมาดูทำให้รู้ว่าเธอคิดถึงแม่แล้วก็ปวดหัวตั้งแต่ถูกหนุ่มชาวไร่มากวนใจเพื่อนเลยขำแล้วก็กลัวเธอจะเสียดายที่ไม่ได้แต่งงานไปกับเขาแต่ถึงยังไงแม่เราก็คงไม่ปล่อยเธออยู่ดีตอนแรกเธอก็ไม่เชื่อเพราะเคยตกลงกับแม่เราไว้ที่จะไปเมื่อไรก็ได้แต่พอเพื่อนพูดมากเข้าก็เริ่มไม่แน่ใจเลยไปทวงเงินกับแม่เราโดยอ้างว่าอยากไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ตอนแรกแม่เราก็ทำเป็นพูดดีแต่สุดท้ายก็เผยท่าแท้ออกมาที่เป็นคนช่วยชีวิตและให้งานเธอทำจากนั้นก็สั่งให้แมงดาเอาเธอไปขังไว้ ด้านแมงดามันจะข่มขืนแองเจิลทำให้เธอขำแล้วก็ดูถูกมันต่างๆนานาจนมันทนไม่ไหวจึงเปลี่ยนมาซ้อมเธอแทนซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่ไมเคิลฝันไม่ค่อยดีเลยมาหาแองเจิลที่ซ่องจนเห็นเธอนอนซมอยู่บนเตียงในสภาพปางตายแม่เล้าเลยรีบแก้ตัวว่าแมงดาเป็นคนทำซึ่งหล่อนก็ได้ไล่มันออกไปแล้วเขาที่โมโหเลยจะพาเธอไปแต่แม่เล้าก็ไม่ให้โดยอ้างว่าเธอติดเงินอยู่เขาจึงให้เงินทั้งหมดกับแม่เล้าไปจากนั้นก็หันมาดูเธอพร้อมถามกับเธอว่าจะแต่งงานกับเขาไหมซึ่งเธอก็ตอบตกลงเพื่อนๆที่เข้ามาเห็นพอดีเลยไปตามบาทหลวงมาให้ครับขณะไมเคิลพาแองเจิลเดินทางกลับมาที่ฟาร์มก็สวนกับรถม้าคันหนึ่งซึ่งคนที่นั่งอยู่ในนั้นก็คือดุกด้านแองเจิลเมื่อได้สติก็พบตัวเองมาอยู่ที่บ้านของไมเคิลแล้วซึ่งเธอก็จำไม่ได้เลยว่าแต่งงานกับเขาไปเมื่อไรดังนั้นพอเห็นเขากลับมาเลยแซะเขาที่พยายามจนได้เธอแต่เธอคงอยู่ได้ไม่นานเพราะจะกลับไปทวงเงินที่แม่เล้าติดเธอจากนั้นก็ถามถึงแหวนที่เขาเอามาสวมให้เธอจนได้รู้ว่ามันเป็นแหวนตกทอดจากแม่ของเขาส่วนชุดที่จะให้เธอใส่ก็เป็นของพี่สาวที่ตายไปแล้วซึ่งตอนนั้นเขาเดินทางมาที่นี่ด้วยกันสามคนคือพี่สาวเขาและพี่เขยสามสัปดาห์ต่อมาเมื่อแองเจิลเริ่มอาการดีขึ้นและเห็นไมเคิลไม่อยู่เธอก็หนีเขาพอเขารู้เลยไปตามหาเธอทำให้เธอโมโหที่เขาพยายามจะรั้งเธอแต่กลายเป็นว่าเขาเอาน้ำดื่มและเสื้อคลุมมาให้เพราะทางที่เธอจะไปนั้นอีกไกลแถมตอนกลางคืนก็หนาวมากด้วยแต่ถ้าเธอหันกลับบ้านก็แค่เดินนิดเดียวเท่านั้นจากนั้นก็ทิ้งเธอไว้เพื่อให้เธอตัดสินใจเองขณะไมเคิลอ่านพระคัมภีร์ในที่สุดแองเจิลก็เดินกลับมาถึงบ้านเขาเลยรีบนำอาหารมาให้เธอแล้วก็เอาน้ำอุ่นมาแช่เท้าของเธอทำให้เธอรู้สึกดีแล้วก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้เขาเลยบอกเธอที่เขาเข้าใจเธอเนื่องจากการเดินกลับบ้านแค่หนึ่งไมล์มันยากกว่าการเดินกลับไปทางเก่ายี่สิบไมล์นั่นเองตกดึกแองเจิลพยายามจะตอบแทนไมเคิลด้วยร่างกายแต่เขาก็ปฏิเสธทำให้เธอหงุดหงิดแล้วก็ถามถึงความเชื่อในพระเจ้าของเขาเพราะเธอไม่เชื่ออีกอย่างการที่พระเจ้าให้เขามาแต่งงานกับเธอก็ไม่ใช่พรแต่กำลังลงโทษเขาอยู่ต่างหากด้านไมเคิลตอนนี้เขาอยู่กับแองเจิลยังมีความสุขคอยสอนเธอเก็บไข่ทำฟาร์มแล้วก็ไปตกปลากับเธอส่วนเธอก็เหมือนจะมีความสุขเช่นกันด้านแองเจิลเธอพยายามชวนไมเคิลมานอนด้วยกันแต่เขาก็ปฏิเสธเพราะกลัวจะอดใจไว้ไม่อยู่เลยชวนเจ้าหมาออกไปเล่นน้ำแทนแต่เจ้าหมาก็ไม่ยอมลงน้ำเล่นกับเขาทำให้แองเจิลที่แอบดูอยู่ขำมากวันหนึ่งเมื่อแองเจิลตื่นจากฝันร้ายไมเคิลก็ชวนเธอออกไปดูพระอาทิตย์ขึ้นด้วยกันพร้อมขอร้องเธอให้โอกาสเขาเพื่อทำให้เธอมีความสุขเธอเลยไม่เข้าใจเพราะเขาไม่ยอมมีอะไรกับเธอทั้งที่ขอเธอแต่งงานเลยคิดว่าตัวเองสกปรกพอเขาได้ยินก็บอกเธอที่เขาแค่รออยู่เท่านั้นและตอนนี้เธอก็เหมือนจะพร้อมแล้วสุดท้ายทั้งคู่เลยมีอะไรอะไรกัน เวลาต่อมาชายขี้เมาคนหนึ่งก็มาเยี่ยมหลุมศพพี่สาวของไมเคิลแล้วก็มาหาไมเคิลทำให้รู้ว่าชายคนนี้ก็คือพี่เขยของไมเคิลนั่นเองซึ่งพี่เขยก็เพิ่งกลับมาจากขุดทองแต่โชคไม่ดีจึงมีแค่ตัวกลับมาไมเคิลที่ดีใจเลยรีบพาพี่เขยไปแนะนำให้แองเจิลรู้จักทำให้พี่เขยถึงกับอึ้งไป ด้านพี่เขยเมื่อได้อยู่กับแองเจิลตามลำพังก็ด่าว่าเธอเพราะจำได้ว่าเธอเป็นโสเภณีซึ่งไม่คู่ควรกับไมเคิลเธอเลยเล่าให้ฟังว่าไมเคิลมาเจอเธอได้ยังไงแล้วไมเคิลก็เป็นคนขอเธอแต่งงานเองแต่พี่เขยก็ไม่เชื่อและไม่คิดจะยอมรับเธอขณะพี่เขยมาช่วยไมเคิลทำงานก็ตัดสินใจบอกไมเคิลเรื่องแองเจิลเป็นโสเภณีเพราะคิดว่าเขายังไม่รู้แต่เขาก็รู้อยู่แล้วและก็ไม่สนใจที่เธอเคยผ่านผู้ชายมากี่คนเพราะรู้จักเธอดีเลยไม่อยากให้พี่เขยตัดสินเธอแต่พี่เขยก็ดูถูกเธอไม่เลิกเขาที่โมโหเลยต่อยพี่เขยแต่พอเห็นสภาพพี่เขยที่หมดอาลัยตายอยากตั้งแต่พี่สาวของเขาตายก็เข้าไปปลอบพร้อมจะให้เสบียงรถม้าและสิ่งอื่นๆที่จำเป็นเพื่อให้พี่เขยไปที่แพอาไดหาของจำเป็นกลับมาเริ่มต้นชีวิตใหม่ด้านไมเคิลหลังบอกเรื่องที่พี่เขยจะไปแพอาไดให้แองเจิลรู้และได้ยินเธอบ่นว่าพี่เขยจำเธอได้ก็เข้าไปปลอบว่าไม่ได้สนใจอดีตของเธอแค่อยากสร้างครอบครัวมีลูกและอยู่กันอย่างมีความสุขเท่านั้นทำให้เธอเครียดนั่นเป็นเพราะในอดีตเธอเคยท้องมาก่อนแต่ดุกก็ให้หมอมาจัดการเพื่อให้แน่ใจว่าเธอจะไม่พลาดแบบนั้นอีกหลังแองเจิลตัดสินใจอยู่ทั้งคืนในที่สุดก็ขอติดรถมาพี่เขยกลับไปที่แพอาไดซึ่งพี่เขยก็ยอมให้ไปเพราะไม่ต้องการให้เธออยู่กับไมเคิลแล้วระหว่างแวะพักพี่เขยที่รู้จักเธอแต่ไม่เคยร่วมหลับนอนก็ทวงค่าจ้างเป็นร่างกายของเธอทำให้เธอรู้สึกแย่แต่สุดท้ายก็ยอมและรู้สึกขยะแขยงเป็นอย่างมากเมื่อใกล้ถึงแพอาไดพี่เขยก็ไล่แองเจิลลงเพราะไม่ต้องการให้ใครเห็นว่ามาด้วยกันซึ่งเธอก็ยอมลงพร้อมพูดทิ้งท้ายที่เธอไม่เคยแซงว่าเธอเป็นอะไรแต่กับเขานอกจากจะเอาทุกอย่างของไมเคิลแล้วก็ยังจะเอาเมียด้วยจึงไม่น่าเรียกตัวเองว่าเป็นพี่ของไมเคิลได้ทำให้เขารู้สึกแย่มากเมื่อแองเจิลมาถึงซ่องก็พบมันมอดไหม้เป็นจุณแล้วแล้วก็ได้รู้จากเจ้าของบาร์ข้างๆว่าคนก่อเหตุก็คือแมงดาที่โกรธแม่เล้าเรื่องโดนไล่ออกเลยกลับมาแก้แค้นและก็โดนจับแขวนคอส่วนแม่เล้าก็เหลือแต่ตัวแล้ววันเกิดเหตุก็มีคนตายสองคนก็คือเพื่อนๆของเธอทำให้เธอเสียใจแล้วก็ไม่รู้จะไปอยู่ไหนดังนั้นพอถูกเจ้าของบาร์ชวนให้กลับมาเป็นโสเภณีอยู่ที่ร้านของเขาโดยแบ่งกัน ห้าสิบ ห้าสิบ และเขาเข้ามาร่วมรักกับเธอได้ทุกเมื่อเธอเลยตอบตกลง ด้านไมเคิลเมื่อรู้ว่าแองเจิลกลับไปขายตัวอยู่ที่บาร์ก็ไปตามเธอส่วนเธอพอเห็นเขาก็ดีใจจึงจะกลับไปกับเขาแต่เจ้าของบาร์ก็ไม่ยอมแล้วก็พาพรรคพวกมารั้งเธอไว้เขาเลยต่อสู้กับพวกนั้นจนพาเธอหนีออกมาได้ระหว่างทางกลับบ้านแองเจิลที่เห็นไมเคิลไม่พูดสักคำก็ถามถึงพี่เขยว่าได้บอกเขาหรือเปล่าเรื่องมีอะไรอะไรกับเธอซึ่งพี่เขยก็ไม่ได้บอกแต่ไมเคิลก็พอจะเดาได้เพราะเห็นความรู้สึกผิดอยู่เต็มใบหน้าของพี่เขยทำให้เธอไม่เข้าใจที่ถ้าเป็นแบบนั้นทำไมเขาถึงยังมารับเธอซึ่งเขาก็ตอบเธอได้ทันทีว่าเป็นเพราะเขารักเธอทำให้เธออึ้งไป ด้านแองเจิลเมื่อเห็นไมเคิลมาแอบร้องไห้อยู่ที่โรงนาก็รู้สึกแย่ดังนั้นเช้าวันต่อมาเลยพยายามไปทำความสะอาดร่างกายจนเนื้อตัวเต็มไปด้วยเลือดไมเคิลที่มาเห็นเลยรีบเข้าไปห้ามพร้อมบอกเธอว่าเขายกโทษให้จากนั้นก็อุ้มเธอขึ้นมาขณะไมเคิลปลอบประโลมแองเจิลก็เล่าเรื่องของตัวเองให้ฟังจนได้รู้ว่าเขารู้จักพระเจ้าจากทาสที่มาทำงานในฟาร์มของพ่อซึ่งเป็นคนร่ำรวยแต่ชั่วร้ายดังนั้นวันหนึ่งพอพ่อเอาทาสสาวมาให้เขาข่มขืนเขาเลยตัดสินใจหนีจากบ้านมากับพี่สาวและพี่เขยแล้วก็มาตั้งรกรากที่นี่ซึ่งที่เขาเล่าก็เพราะต้องการสื่อว่าบางครั้งคนเราก็ต้องทิ้งสิ่งที่เป็นเพื่อกลายเป็นคนใหม่ที่พระเจ้าวางไว้ ต่อมาไมเคิลกับแองเจิลก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขจนกระทั่งพบครอบครัวหนึ่งรถมาเสียอยู่ข้างทางเลยเข้าไปช่วยเหลือทั้งให้ที่พักอาหารและช่วยทำคลอดจนเด็กคลอดออกมาได้อย่างปลอดภัยครอบครัวนั้นเลยตั้งชื่อทารกตามชื่อของไมเคิลเพื่อเป็นการขอบคุณด้านไมเคิลพอรู้ว่าครอบครัวนั้นกำลังหาที่ตั้งรกรากก็เสนอให้แบ่งซื้อที่ดินของพี่เขยจะได้มาเป็นเพื่อนบ้านกันซึ่งพี่เขยก็ยินดีแบ่งขายทำให้ครอบครัวนั้นดีใจมากด้านแองเจิลเมื่อเห็นไมเคิลดูจะสนิทสนมกับมิเรียมลูกสาวของครอบครัวนั้นและอยากจะมีลูกก็ตัดสินใจบอกเขาเรื่องดุกที่เคยให้หมอมาทำอะไรบางอย่างเพื่อไม่ให้เธอท้องได้อีกดังนั้นเธอคงมีลูกกับเขาไม่ได้แน่เขาที่เห็นเธอเศร้าเลยปลอบเธอที่ยังไงเขาก็รักเธออีกอย่างก็ไม่มีอะไรที่จะเป็นไปไม่ได้ต่อมาแองเจิลก็ทำเซอร์ไพรส์ไมเคิลด้วยอาหารมื้อพิเศษจากนั้นก็ชวนเขาไปดูพระอาทิตย์ตกและมีอะไรอะไรกันก่อนที่รุ่งขึ้นจะเอาจดหมายและแหวนไปทิ้งไว้ให้กับมิเรียมโดยบอกว่าไมเคิลเป็นคนดีเลยขอให้มิเรียมรักไมเคิลเพราะไมเคิลคู่ควรกับมิเรียมมากกว่าเธอด้านมิเรียมเธอรีบมาบอกเขาให้ไมเคิลรู้แล้วก็ให้เขาไปตามแองเจิลกลับมาแต่เขาก็ไม่ไปเพราะแองเจิลเลิกแล้วอีกอย่างก็รู้นิสัยของแองเจิลดีที่ถ้าตั้งใจทำอะไรก็จะต้องทำให้ได้ ด้านแองเจิลเธอหนีไปที่ซานฟรานซิสโกซึ่งขณะไปทานอาหารก็พบรสชาติอาหารห่วยเพราะพ่อครัวเพิ่งลาออกเธอเลยเสนอเจ้าของร้านให้จ้างเธอแทนแต่ต้องมีที่พักด้วยซึ่งเจ้าของร้านก็ตอบตกลงในเวลานี้ร้านอาหารที่แองเจิลมาทำงานขายดีเป็นเทน้ำเทท่าซึ่งเธอก็มัววุ่นวายกับการเสิร์ฟจนไม่ทันเห็นสมุนของดุกดังนั้นต่อมาจึงเกิดไฟไหม้ขึ้นที่ร้านซึ่งพอช่วยกันดับไฟได้ดุกก็มาหาเธอขู่ให้เธอกลับไปทำงานกับเขาไม่อย่างนั้นอาจไม่ใช่แค่ไฟไหม้แต่เจ้าของร้านจะตายด้วยเธอที่กลัวคนอื่นจะพลอยลำบากเพราะเธอเลยต้องยอมด้านดุกมันย้ายมาเปิดคาสิโนที่นี่แต่ก็แอบค้าประเวณีด้วยแถมยังไม่เลิกนิสัยเดิมคือชอบกินเด็กทำให้เธอสงสารเด็กๆพวกนั้นแล้วก็รู้สึกแย่กับตัวเองที่สุดท้ายแล้วก็เป็นได้แค่โสเภณีเท่านั้นด้านแองเจิลขณะจะถูกพาขึ้นเวทีเธอก็อธิษฐานต่อพระเจ้าว่าเธอเชื่อพระเจ้าและขอให้พระองค์ช่วยเธอแต่ถ้าเธอทำผิดมามากเกินไปจนพระองค์ไม่อยากช่วยก็ขอให้ช่วยเด็กๆเหล่านั้นก็พอเพราะเด็กๆเหล่านั้นต้องการพระองค์ทันใดนั้นเธอก็เหมือนจะเห็นนิมิตที่เธอในวัยเด็กได้กระโดดลงไปคว้าสร้อยกางเขนของแม่คืนมาซึ่งพอเงยหน้าขึ้นไปมองบนเวทีก็เห็นแม่มาบอกเธอให้บอกความจริงกับทุกคนดังนั้นพอเธอขึ้นเวทีจึงบอกเรื่องดุกเป็นพวกชอบมีอะไรกับเด็กๆให้ทุกคนรู้ซึ่งตอนนี้ก็มีเด็กผู้หญิงสองคนถูกขังอยู่ที่นี่ซึ่งเธอก็เคยโดนมาก่อนตอนนั้นอายุแปดขวบแต่หนีรอดไปได้ตอนอายุสิบเจ็ดปีทว่าก็ถูกพบจึงโดนบังคับมาอีกทุกคนเลยพากันซุบซิบส่วนดุกที่เห็นท่าไม่ดีก็รีบพาเธอลงมาจากเวทีแล้วก็จะฆ่าเธอทิ้งโชคดีที่ชายคนหนึ่งตามมาช่วยเธอเอาไว้ได้ทันเพราะเชื่อคำพูดของเธอเธอเลยรอดมาได้แล้วก็ไปช่วยเด็กๆสองคนนั้นพร้อมทำลายสมุนของดุกซึ่งพอหนีมาถึงเวทีและทุกคนเห็นว่ามีเด็กๆอยู่จริงก็เข้าไปช่วยกันจับดุกไปแขวนคอ สามปีต่อมาขณะพี่เขยมาที่แคลิฟอร์เนียก็เจอแองเจิลเข้าโดยบังเอิญจึงแอบติดตามเธอไปจนได้รู้ว่าเธอไม่ได้เป็นโสเภณีแล้วแต่มาทำงานอยู่ที่โรงเรียนสำหรับผู้หญิงแบบเธอที่ต้องการเริ่มต้นชีวิตใหม่จากนั้นเธอก็ถามถึงมิเรียมซึ่งพอรู้ว่ามิเรียมท้องก็ดีใจแต่พอรู้ว่าหล่อนท้องกับพี่เขยเพราะมิเรียมแต่งงานกับพี่เขยส่วนไมเคิลยังรอเธออยู่เธอก็เสียใจมากด้านพี่เขยเมื่อรู้ว่าแองเจิลทิ้งไมเคิลไปเพราะต้องการให้ไมเคิลได้ผู้หญิงที่ดีกว่าเธอก็เสียใจแล้วก็ขอโทษกับสิ่งที่เคยทำกับเธอเพราะเขาเป็นแบบที่เธอด่าเอาไว้จริงๆซึ่งเธอก็ได้ยกโทษให้พี่เขยแล้วเขาเลยขอบคุณเธอพร้อมขอให้เธอเดินทางกลับบ้านไปด้วยกันแต่เธอก็ปฏิเสธพี่เขยและมอบที่อยู่และเวลาที่จะออกเดินทางให้เผื่อเธอจะเปลี่ยนใจ หลังพี่เขยรอแองเจิลอยู่นานก็กลับไปหามีเรียมทำให้มีเรียมดีใจและอยากรู้ว่าพี่เขยหาแองเจิลเจอหรือเปล่าซึ่งพี่เขยก็ได้แต่พยักหน้ารับส่วนไมเคิลขณะกำลังทำไร่ก็เห็นแองเจิลซึ่งเธอก็ค่อยๆเดินเข้ามาพร้อมบอกว่าชื่อจริงของเธอคือซาร่าซึ่งเป็นชื่อที่เธอไม่เคยบอกใครมาก่อนกระทั่งถึงตอนนี้เพราะมันเป็นอย่างเดียวที่ไม่มีใครมาพรากไปจากเธอได้และที่เธอมาก็เพื่อจะบอกว่าเธอรักเขาแล้วก็ขอโทษสำหรับทุกอย่างทำให้เขาดีใจก่อนจะเข้าไปปลอบเธอที่ความเจ็บปวดทั้งหมดนั้นก็เพียงแค่จะนำเขาและเธอมาเจอกันอย่างช่วงเวลานี้จากนั้นก็ค่อยๆก้มลงไปจุมพิตเธออย่างทนุถนอมพร้อมกับสวมแหวนคืนให้เธอเพราะแหวนวงนี้มีไว้สำหรับเธอคนเดียวเท่านั้นเธอเลยให้สัญญาว่าต่อจากนี้ไปเธอจะไม่มีวันถอดมันออกอีก แล้วภาพก็ตัดมาที่ไมเคิลกำลังตกปลาสักพักซาร่าที่กำลังท้องก็มาร่วมตกปลากับเขาด้วยซึ่งเป็นการท้องลูกคนที่สองและตอนนี้ทั้งหมดอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขสรุปนะครับก็เป็นเรื่องราวของหนุ่มชาวไร่ที่ไปหลงรักโสเภณีสาวสุดสวยแม้จะต้องเจออุปสรรคมากมายแต่สุดท้ายด้วยรักแท้ทั้งคู่จึงได้อยู่กันอย่างมีความสุขครับ ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง Redeeming Love หนังได้คะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี หกจุดหก คะแนนและได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากเว็บ Rotten Tomato เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตามและอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ